สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง แนวทางหวยลาวพัฒนาทุกคน 10 งวดติด เฮ้ย สุดยอดมากค่ะ ตายแล้วทุกคน โอ้ย เสียดายเนาะ ไม่เด้งให้ทุกคนนะคะ 35 ทุกคน โอ้โห เลขธูปมาทั้ง 3 ทั้ง 8 ขาด 7 นะคะทุกคน โอ้ย ขออภัยด้วย แต่ว่าไปแตกนอยวีก่อนเนาะ เดี๋ยว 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 แอดดมยาแป๊บหนึ่งก่อน เฮ้ย ตรงๆ นี่ ใครได้ไหมคะทุกคน เต็มบ่อะญะเลยบาดนี่ อู้ ข่อยได้จักบาทแถมวิ่ง โอ้ เลขธูปเอาไปวิ่งอีก โอ้ย เสียดาย 598 เนาะ 98 นี่พี่น้องเนาะ โอ้โห ทุกคนอายุแอดเลย โอ้ ใครได้ฟังบ้างคะ เลขฝันแอดนะทุกคน สุดยอด แต่ว่าเสียดายไม่ได้เอามาลงในอันนี้นะคะ โอ้ ว่าจะเอามาลงในคลิปอยู่เนาะ โอ้ ข่อยคือฝันแม่นแท้ เดี๋ยว เดี๋ยวมือสั่น เดี๋ยวแป๊บเด้อ มือแอดสั่นก่อน มาพบกันกับแนวทางนะคะ เข้าทุกแนวทางเลยค่ะ นี่นะคะ มาพบกันกับสูตรดั้งเดิมนะคะ 598 นะคะ โอ้โห เสียดายไม่ได้นะคะ มันออกนะคะทุกคน <coughs> เข้าไปที่นี่นะคะทุกคน 10 งวดติดนะคะทุกคน 10 งวดติด โอ้ย ตายบ่ เออ คักบาดนี่จ้า เข้าทุกสูตรเลยเนาะ เดี๋ยว อุ้ย สูตรหลักก็เข้านะคะ สูตรหลักเข้าเต็มๆ เลย 8998 ตาย เลขดับ ดับบ่อยู่ ขออภัยเด้อบาดนี้ โอ้ นี่ 738 นี่มันไปแตกฮานอย VIP ก่อนนะคะ อุ้ย ทุกคนดูสิ ตัวหน้าเนี่ยค่ะ ใครที่ไป 6 ตัวล่างได้ ได้นี่ผลหวยนะคะ 383598 นะคะ 383598 มาทั้ง 3 มาทั้ง 8 เลยนะคะทุกคน เลขธูป เฮ้ย <laughs> แอดพักหายใจแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยว กลัวถ้าจะไม่อัดคลิปก็กลัวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวแอดไปแจ้งนะคะทุกคน ขอกินน้ำก่อน เต็มเต็มทุกคน 35 อุ้ย ข่อยดมยาแป๊บ เฮ้ย มาจริง เฮ้ย <coughs> ตายบ่ข่อยแบบ เฮ้ย หัวใจสิวาย ห่วย คือมาดวงดีตายแท้ คนอีหยังก็ได้เนาะ 35 อายุแอดนะคะ ใครที่ได้ฟังในไลฟ์สดนะคะทุกคน แอดเชื่อว่าหลายๆ ท่านคงได้คงถูกกันนะคะ โอ้ เข้าไปที่ 3 นะคะ 10 งวดติดนะคะ สูตรเจาะไม่ได้เลยค่ะ เอ้ย เจาะไปไม่ได้ มันคี่ประกบ โอ้ย เพิ่นว่าฝันเห็นขี้มาเลขขี้อีหลีว่า คู่ประกบคี่บ่ โอ้ เพิ่นว่าฝันเห็นขี้ หลายๆ คนเพิ่นก็ว่าเลขมาคี่ เพิ่นว่า เอ้า แม่นความเพิ่นเด้เฮ้ย นี่นะคะ สูตรนี้ก็เข้าเนาะ แต่ว่ามันไปหลุดเลขดับนะคะ หลานก็ให้ 9 นะคะ สูตรหลานตัวเด่นไม่หลุดเลย เจาะ หลานก็เจาะไม่ได้เหมือนกันนะคะ นี่ 96 ไปไม่ถึง 98 ค่ะ หลานก็ เอ้ย หลานก็ไปบ่ฮอด 98 ค่ะ อุ้ย งวดก่อนนางให้ 9889 อยู่ อุ้ย นี่ 598 นี่งวดก่อนนี่ นี่งวดก่อน 598 ของนาง โอ้ย หาเลยมาออกงวดนี้ นี่นะคะ นางให้ 92 นะคะทุกคน อุ้ย 9 มา หลานก็ไม่หลุด เอาเหรอครับมึง บาดนี้แสดงว่าหวยไทยบ่แม่นเข้าแก๊ปแล้วบ่บาดนี้ สูตรนี่ หลานก็ไม่หลุดเลยนะคะทุกคน มาดู เอ้า สูตรดั้งเดิมนะคะ ตัวเด่นสูตรดั้งเดิมนี่นะคะ เอ้า มีแต่สูตรบ่หลุดบาดนี้ เข้าเมิดสู่สูตรเอาโลดบาดนี้ ว้าย นี่สิว่าแอดเด้อ แอดนั่งดมยาอยู่ค่ะ บ่จักหวยฮานอย บ่จักหวยลาว โอ้ย โชคใหญ่กระดักกระดอกระเดียกระเด้อแท้ อุ้ย ข่อยหมานค่ะเฮ้ย อุ้ย 35 เต็มๆ นะ มึงอย่าเจอ เหงื่อแตกเลยค่ะ โอ้ ดีใจค่ะ โอ้ ดีใจอีหลี ดีใจคักค่ะ โอ้ 10 งวดติดนะคะทุกคนเนาะ 10 งวดติดนะคะ เอาดูสูตรหลานไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทำก่อน แดกอยู่ค่ะ ป๊าด ผู้ใดเห็นในไลฟ์สดนั่น ว้าย ที่แอดฝันเห็นขี้น่ะแม่ โอ้ยเนาะ ว้าย อีหยังคือมาถืกคักถืกแน่แท้ อุ้ย 38 เกือบถืกเนาะ 738 โอ้ย หกตัวไปข้างหน้านู้นค่ะทุกคนเอ้ย ขออภัยเด้อ เจ้าที่ไปปัดเข่าหวยฮานอยก่อนจ้ะ โอ้ บ่เบิ้ลอีหลีว่ะ ไม่จับได้เบิ้ลก็ไม่เบิ้ลเนาะ เดี๋ยวนะคะทุกคน คลิปนี้ คลิปแรกของหวยออกจะเอ๋ออย่างนี้ละค่ะ ขออภัยเลยนะคะทุกคน คลิปแรกหวยออกก็จะเอ๋อแดกอย่างนี้ละค่ะ ว้าย 10 งวดติดนะคะทุกคน ตายบ่บาด มึงอย่าจื่อบาด เฮ้อ เออ เอาละครับบาดนี้ โอ้ย คนอีหยังมาฝันแม่นแท้ โอ้ย ย่องเจ้าของอย่าจื่อบาด โปรดอย่าถามว่าได้จักบาท นั่งดมยาอยู่นี่ค่ะ อุ้ย คือออกคักแท้ อายุเจ้าของ โอ้ย แอดก็บอกอยู่ แอดมักอายุเจ้าของคักเนาะ อุ้ย ติ๊กให้พร้อมบาดนี้ ติ๊กให้พวกเจ้าพร้อม เออ ตัวใดล่ะบาดนี้ ใส่ละปากกา แอด ทุกคนบอกแอดอย่าเฮ็ดเลขผิดเด้ว่าซั่น <laughs> ทุกคนบอกแอดเจ้าอย่าเฮ็ดเลขผิดเด้ว่าซั่น โอ้ บ่ผิด บ่ผิดแน่นอนค่ะ สติสตังค์ ถึงสติสตังค์ไม่อยู่แต่ก็ อู้ 598 หวยพี่น้องอีหลี เบิ้ลแล้วก็มาพี่น้องค่ะทุกคน เอามาดูกันนะคะ โอ้ ขออภัยเด้อ 598 เนาะ อุ้ย สุดยอดค่ะ ใครได้ไหมคะทุกคน ได้กันไหม อู้ แต่แอดก็บอกอยู่นะคะ แอดมั่นใจมาก สูตร 16 หางนะคะ ไม่รู้ใครไปกับแอดไหมนะคะ อู้ แต่แอดไม่เคยมั่นใจอะไรเท่าสองงวดที่ผ่านมาเลยนะคะทุกคน คืองวดที่ออก 11 แล้วก็งวดเนี้ยค่ะ ที่แอดบอกว่าแอดมั่นใจมาก ถ้ามั่นใจก็บอกว่ามั่นใจจริงๆ นะคะทุกคน โอ้ ทำไมมัน โอ้โห สุดยอดจริงๆ เลยค่ะ ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังแบบนี้ตลอดนะคะ ขอให้มันเข้าแบบนี้ตลอดเนาะ อุ้ย โหลดค่ะ วิลิสมาหลา สแมนแตน สำหรับสายรูดนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ตัวเจาะไปไม่ได้เลยสูตรนี้นี่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะว่ามันประกบคี่ มันไม่ประกบคู่ค่ะ ฝันเห็นขี้ เพิ่นว่ามาขี้อีหลี ขี้ว่าซั่น <laughs> 10 โอ้ย เหงื่อแตก ข่อยก็ยังบ่ได้เซาตกใจอยู่ 10 นะคะ ทุกคน งวดนี้ให้ไปที่ 10 นะคะ งวดวันที่ 15 นี้นะคะ วันพุธที่ 15 เนาะ วันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 นะคะ เลขธูปมาทั้ง 8 ทั้ง 3 นะคะ แต่ว่า 7 ไม่มา 7 มาด้วยไม่ได้นะคะ 8 3 ดันแยกกันนะคะ ทุกคน โอ้ย เลขธูปบ่ได้เลยเนาะ ได้แต่ 7 ได้แต่อันนี้เนาะ โอ้ย คือมาออกแนวนี้เนาะ ว่าแต่มาตัวเด่นตลอด เลขธูปนี่สองตัวตลอดเลยนะคะนี่ 10 นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 10 นะคะ 10 ค่ะ ทุกคนเอาไปพิจารณากันดูเลยนะคะ นี่ 10 นะคะ ให้ไปที่ 10 นะคะ งวดวันพุธที่ 15 นะคะ เข้า 10 งวดติดนะคะ ไม่หลุดค่ะ 10 งวดติดไม่หลุด ยุ้ย คักคักอีหลี ว่าแล้วข่อย อุ้ย แอดดีใจคักว่ะ อุ้ย สุดยอดว่ะ ไป เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แอดอึนมึนงงอยู่นะคะ มันถืกหลายหวยโพด หวยฮานอยก็ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะคะ ยอดที่ได้เนาะ โอ้ มาเจอหวยลาวอีก มึงอย่าจื่อบาดนี่ โอ้ ตายบัวบาดนี่ มันบ่เบิ่นอีหลี เฮ้ย มันมาพี่น้องค่ะทุกคน โอ้ย เลิศค่ะ วิลิศมาหราสแมนแตนมากค่ะทุกคน อุ้ย งวดหน้าขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังอีกนะคะ ทุกคน ขอให้หมานหมานปังปังนะคะ แอดไปชุด 16 หางเหมือนเดิมค่ะ แต่จะมั่นใจไหมต้องรอทำออกมาก่อนนะคะ ยังไม่รู้ค่ะ ต้องรอทำออกมาก่อนแล้วนะคะ เอาละทุกคนจับตามองแล้วล่ะค่ะ ข่อยสิอัดตามเจ้านี่ละแอด โอ้ย ดีใจกับทุกคนเด้อ ไผไปสู่ 16 หางกับแอด โอ้ย แอดกะติก โอ้ย แอดมักอายุค่ะ โอ้ย จะแม่นฝันคักฝันนี่ โอ้ย ข่อยเหลือใจเจ้าของ ให้ข่อยเว้าในท่อน โอ้ย มื้ออื่นพ้อกันเด้อ ข่อยสิมาถามข่าวข่าวพวกเจ้าเป็นจั่งใดจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ